สวัสดีครับ ในกรณีสมมุติว่าเรากำลังทุกข์อยู่ ไม่ว่าจะทุกข์จากเรื่องการงาน เรื่องความคิด เรื่องความไม่สบายกาย เรื่องความไม่สบายใจอะไรทั้งหลายเนี่ย แต่ทุกข์เนี่ยมันกว่ามันจะดับไป กว่ามันจะอนิจจัง กว่ามันจะอนัตตาไปเนี่ย มันก็อยู่ที่การปรุงแต่งของขันธ์ห้า ฉะนั้นถ้าเราจะปล่อยทุกข์อะ ให้ทุกข์มันหายไปเนี่ย ทุกข์ก็คือทุกข์ทั้งหลายเนี่ยเกิดขึ้นจากเหตุ ทีนี้เวลาเราจะให้ทุกข์มันดับเนี่ย จะปล่อยทุกข์เนี่ย มันก็ต้องปล่อยจากเหตุ เราก็แค่นึกถึงคำว่าเหตุแห่งทุกข์ แล้วเราก็ปล่อยวางเลย พอนึกถึงเหตุแห่งทุกข์ ปล่อยวาง ปล่อยเลย ปล่อย เนี่ยครับ แล้วก็ปล่อยให้ ปล่อยวางเขาทำงานของเขาออกไป กว้างออกไป ความทุกข์มันก็หายไป ค่อยๆ หายไป หายไปเอง เพราะว่าเหตุแห่งทุกข์มันหายไป ก็ใช้แบบนี้นะครับ เวลามีทุกข์ นึกถึงเหตุแห่งทุกข์ แล้วก็บอกว่า คือนึกถึงเหตุแห่งทุกข์เนี่ย เราปล่อย เราก็ต้องปล่อยที่เหตุแห่งทุกข์ ก็คือพอนึกถึงเหตุแห่งทุกข์ แล้วก็บอกว่าปล่อยวาง ปล่อยเลย ปล่อย เนี่ยครับ ปล่อยไปแล้วครับ ก็ตามนี้ครับ ลองเอาไปทำดูครับ